มึงมามองหน้ากูทำไม ดูแล้วแก่ ไปทั้งกาย หลบไปให้ไกล ในแก่
สะเทือนหลายแก่เลย
อ้าว เขาเล่นข้างในบนเวที
ไม่รู้ได้ไงร้องแก่แก่อยู่นั่นเนี่ย
เออห้า
พูดอะไร
ห้าเรื่อง
บอกสะเทือนหลายแก่
เดี๋ยวก็โดนคนเพชรบุรีตบแล้ว
รู้ไปเลย
พูดจารู้เรื่องไปเลย
กูนี่เลือดสูงลำ อย่ามาใช้คำไม่ควร ทำปากเปราะ แล้วมาปวน มาพูดยวน ทำแย่ ถึงมึงเป็นคนก็แค่ขี้กาก กูนี้ไม่อยาก ตัวแย่ อีแก่
แอบแก่เยอะ
จะย้ำทำไมเนี่ย ย้ำ
มึงคงได้ยินแล้ว ว่ากูมินทราจะเสด็จผ่านมาทางนี้ ถ้าใครอ้ายอีหน้าไหนมาขวางทางกู กูจะตัดหัวมันทิ้งซะ แต่นี่มึงรู้ทั้งรู้แต่ยังจะมาขวางทางกูเอาไว้ ฉลอยว่ามึง ไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เพคะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นช่างสง่างาม ดังเทพบุตรที่ลงมาจุติ หม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านพระนามใด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด เพียงแค่บอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ แล้วอีแก่คนนี้ จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเพคะ
ถ้ามึงอยากรู้ กูจะบอกให้มึงรู้ แต่ถ้ามึงรู้แล้ว ก็หลีกทางไปซะ ก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจตัดหัวมึงทิ้งซะก่อน
เพคะ
กูให้นามว่าราชบุตรมินทรา
เพคะ
สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์ แห่งแผ่นดินไทยใต้
มึงเป็นไรเนี่ย
ถุยมาได้ดูไหมหรอก
นั่งขวางทางปากเขา
เต็มตา
ลูกอีโลกนั่นแหละ
แก
ถ้ากูนึก ถ้ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรก
มึงทำแบบนี้
ว่าไอ้บุรุษรูปงามที่มันยืนอยู่ข้างหน้ากู มันเป็นลูกของไอ้โลกนั่นแหละ
อีแก
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดินสิบนิ้วกูไหว้หมาจะดีกว่า
อีแก นี่มึงว่าใครฮะมึงว่ามึงว่าใคร
ว่ามึงสิวะ ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
มึงว่าใคร ฮะมึงว่าใคร
มันเล่นไม่เต็มที่เลยหมดนะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
ทางนี้ ถวายไฟ
นี่มันว่าใครเนี่ยมึงได้ยินหรือเปล่า
ดึงยังไงเนี่ยให้เข้าที่ไปซะแล้ว
เขาไอ้นี่หลังเขาไม่ค่อยดี
ไปทำอะไร
เพราะเป็นไอ้นี่อะไรนะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย
อ๋อ
เขานอนตกเมีย
เกี่ยวอะไรตกเมียตกหมอน
ทำไม ฮะ
ตกหมอนไม่จริงนะเมื่อเช้ากูเห็นมึงเอาเมียตากแดด
โอ้ยทะลึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ
เมียถีบ
ใคร ว้ายใครจะมาจีบผมแก้วเลยไม่กล้าหรอกนี่จะคุยกับผมทั้งทีนี่มันต้องคานเข้ามา
โอ้โห
กูเคารพมึง
กูอยู่ใต้เตียง
มึงได้ยินที่มันพูดไหม
เลยแก้วเหรอ
มันว่า
เรื่องอะไร
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดินไง
เขาว่าพ่อบาบาทไงลูกโจรปล้นแผ่นดินเขาว่าพ่อบาบาทเป็นไส้เดือนน่ะ
แก นี่มึงว่าพ่อกูเหรออีแกฮะ มึงเป็นใครมาจากไหน
โอ้โห
มึงว่าพ่อกู
ทำไมวะ
แก
ผิดด้านครับ
ผิดฟัง
มึงไหม
เอ็ด เอาดิ เอาเลยตีหนูให้ตายไปเลย
ออกทาง
หนูยอมพ่อคนเดียวเลยนะ
เฮ้ยมึงเป็นลูกเขาเหรอ
ลูก
ลูกอะไรเนี่ย
ลูกนี่ เดี๋ยวค่อยทวงนะสอง
มึงว่าพ่อกูเหรอ
ก็เออสิวะ
ยังอีกยังไม่หยุด ห้ามเอา เอา ไป
มึงตีมันสิ
เอา
เฮ้ยกูนี่คนจ่ายกระตังนะโว้ย
กูก็คนรับกระตังนะเว้ย
มึงไม่น่าต่อรองกับเขาเลย
แล้ว
ไม่เกี่ยวกันเลย เอาไป
ท้าดูคนไหมล่ะ
โอ้แย่แย่แย่โอ้ย
ติ๊กนะ
เป็นไรอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เหรอ
โอ้ผมผมแย่ผมแย่
เปล่า
ผมแย่
เฮ้ย เฮ้ยลักษณะนี้มีสัมภเวสี
เฮ้ยอยากเบียร์
รับรางวัลก่อน อีแก
ปวดปวด
ทำไมวะ
มึงพูดอะไร กูไม่เข้าใจ
ก็มึงไง
มึงอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดินทำไมฮะไอหมาสองตัวที่มันตามมึงมาไม่เคยบอกให้รู้มาเลยหรือไงวะ
ไม่เอาลูกจับชาย
ชื่ออะไรนะพ่อ
ชื่อจับชายลูก
น่ารักจังเลย
ถ้ามึงไม่รู้
มึงพูดอะไร
กูจะบอกให้เอาบุญ
มีอะไรที่มึงยังไม่บอกกู
คำว่าไอ้โจรปล้นแผ่นดินมันก็หมายความว่าไอ้โลกนารายณ์พ่อมึงน่ะมันชั่ว
ไม่จริง
พ่อมึงมันเลว
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู
มึงอย่าว่าพ่อกูเดี๋ยวนี้นะอีแก
พ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น
อีแก
พ่อมันชั่วแบบไหนลูกก็ต้องชั่วแบบนั้น
บอกให้หยุดดิ
คนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา ด่าแม่งทั้งเรา
เอ้ยอีแก
ทำไม
ไหนมึงลองด่ากูอีกรอบนึงสิ
อ๋อได้เดี๋ยวกูน่ะจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆโบราณเนี่ยเขาว่าเอาไว้เขาว่าลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น
อืม
พ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา เลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย
อืม
โคตรแม่มึงด้วย
นี่อีแก
ทำไมวะ
ถ้าหากว่ากูเลวเนี่ยนะ มึงก็ต้องเลวด้วย
กูจะเลวได้ยังไงวะ
อ้าว ก็มึงกับกูอ่ะโคตรเดียวกันไง
เอา ยังไงเรา
อะไร
ลูกแกด่ากันแกนั่งยิ้ม
หายมันลูก
ไม่รู้ไหมล่ะเขาเป็นพี่น้องกันเหรอ
ลูก ก็เป็นพี่น้องกันกูก็ญาติเขา
มึงเป็นญาติกับสอนรามน้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำเพชร
เห็นกินน้ำเงี้ยวบ่อย
อ๋อไปเหนือสิ
ชอบเจ้า อะไรอะไร
เป็นญาติกันดูหน้ากูกับสอนรามดิ
เป็นไงเป็นไง
เหมือนเหมือนกันในกระแพะกับแกะ
เอ๊ะ
แกะกับแพะ
ว้าย
แกะกับแพะ
ผิดแล้ว
แกะกับแม่
แกะ
ว้าย
เฮ้ย ตีจังเลยเมื่อก่อนทุบหัวปลาดุกขายป่ะ
ลิเกคืนนี้โคตรมันแม่
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย โคตรมัน
มึงจะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนมึงได้ไง
ทำไมล่ะ
ก็พี่มึงน้องบิ๊กนะผัวเขาเออ
เขาได้กันแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องโว้ย
ก็หมายถึงในเรื่องนะไม่เกี่ยวกับนอกเรื่องว้าย
เป็นไรอ่ะ
หานุมานชาญสมร กระบี่วานอนพักผ่อนกายาจะไปขึ้นเป้ามนุษย์จะไปขึ้นเป้ามนุษย์ที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอ
โอ้โห
สาว
ฮะ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
ทำไมเรา
รอมอบตัว
ไปกลัวอะไรแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ต้องกลัวมาเพชรบุรีอ่ะ
หายได้ใส่ชุดทหาร
ไม่ต้องกลัว
ทำไมอ่ะ
ขนาดพ่อกูตายตำรวจทหารยังนำขบวน
เฮ้ยพ่อมึงมียศใหญ่
เป็นโจร โดนตำรวจยิง และรักลูกน้องเหลือเกินมานี่ มานี่
พอเกิดเรื่องเกิดราวไม่เห็นหน้ากันเลย
โอ้โหหุ่นยังก็ซาลาเปาวิ่งไหวเหมือนกันนะแก
แหมว่ากูไม่ดูเมียมึงเลยนะ
อ้าว
ฮะ
ชอบนั่นหนากอดอุ่น
ปากดี
เมื่อคืนหายใจไม่ออกเลยนอนกับเมีย
เอ้ยทำไมอ่ะ
ก็มันพลิกตัวมาไงแล้วมันก็
บอกอันนั้นฟาดนม ไอ้ดีแล้วแหละอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
อาจจะเป็นแขนก็ได้
คนนมชิด
อ๋อหมายถึงว่าชิดกันนะนะ
ชิดจักรแล
จะด่ามึงยังไงวะ
นี่อีแก มึงเป็นใคร มึงมีชื่อว่าอะไรบอกกูมาเดี๋ยวนี้
กูน่ะ
รู้มากกันนะมึง
รู้ดีรู้แน่อยู่แล้ว กูนาว่านาตยา
นาตยา
นาตยาแดนบุงหา มาถ่ายหนังอ่ะ
เรื่องอะไร
ใช่นะ
เขาถ่ายหนังเลยเหรอ
เรื่องอะไร
แอบดูที่รูเดิมมั้ง ไม่ถามเลยทั้งนั้น
กูเกิดไม่ทัน
แล้วเขาเจาะไว้กี่รูน่ะ
จะส่งอะไรก็ส่งคอมพังหมดแล้ว
กูอยากรู้ มึงมีลูกมีผัวหรือเปล่า
ขอโทษนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
ดูเขาภาคภูมิใจนะดูอะ
ภูมิใจสิว่ามีผัวดีแบบนี้
อ๋อดีขนาดไหน
ผัวดีนะผัวหายากด้วยผัวแบบเนี้ย
อ๋อเป็นคนดีอะนะ
เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลย
ว่ามันจังเลยบิ๊กเนี่ยเห็นว่าคนนั้นก็เซลคนนี้ก็เซล
มันว่าไม่ได้ไงล่ะ
มันรักเมียมัน
รักขนาดไหนวะน่ะ
เมื่อเช้ายังซื้อทองให้เมียมันตั้งสามบาทใช่ป่ะ
ได้ ได้ทองป่ะ
อ๋อมึงมีตัวเก็บความลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ที่บ้าน
โดนหลายเท้าเลยคนนี้
อีแก่
ทำไมวะ
มึงมีลูกมีผัวหรือเปล่า ผัวมึงเป็นใคร
ผัวกูเขาก็เป็นนักรบเก่า นามว่ารามินทร
เฮ้ย อีนาตยารามิทร ไม่เสียแรงที่กูตามหา กูจะบอกให้มึงรู้นะอีแก่
ตาม
กูมีทราออกจากวังหลวงมา ตั้งใจตามหามึงสองคนผัวเมีย มึงขี่ม้าลากแม่กู
ขี่ม้า
จนแม่กูต้องตายกลางสนามรบ
มึงพูดเรื่องอะไรวะ
วันนี้ กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่ของกูอีแก่
ชะลอยไว้ลงละลายพ่อมึงคงจะสอนเรื่องที่ช่วยกับลูกของมันก็ได้ ถ้ามึงอยากเจ็บตัวก็เข้ามาสิวะ
อย่าปากดีนะอีแก่มึงจะตายได้
ยาขอ แก่แล้ว
รู้จักกูน้อยไปใช่ไหม
ไป
ตามมาสิวะ
หนีไปแล้ว